เครื่องมือพิเศษ ชุดนี้จะมี แบบจับลูกสูบหลบวาล์วอันนี้จะใช้บนสว่านแท่นนะครับ ใช้งานบนสว่านแท่นนะครับ ในชุดจะมีแบบจับแล้วก็ บูทสองตัวนะครับ ใช้จับสลักลูกสูบที่โต สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก มิลนะครับ ครับ ใช้คู่กับ ปากกาสไลด์สองชั้นนะครับ แล้วก็มีดอกหลบวาล์วนะครับ ดอกหลบวาล์วตัวนี้จะปรับขนาดได้ในตัวนะครับ จะมีตัวหนอนล็อกเอาไว้นะครับ ปรับความโตตามใบวาล์วปรับขนาดได้ในตัวนะครับ ตัวนี้จะใช้กับมิลลิ่งก็ได้ และใช้กับสว่านแท่นก็ได้นะครับ นี่สินค้าตัวนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัด จันทบุรีอำเภอมะขามนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ครับสินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับ ส่วนลูกค้าที่ต้องการเครื่องมือพิเศษที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ สอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบจับฝาสูบทำวาล์วแกน ต่อบดวาล์วแกนปาดบ่าวาล์ว ฝาสูบรถยนต์รถจักรยานยนต์ชุดเกียร์บ่าวาล์ว แบบจับ ฝานตีปอก เครื่องมือถอดเฟืองโซ่ล้อลิ้น อีกหลากหลายครับที่เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ได้เลยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ